ตัดภาพกลับมาใน Shadow Dungeon นะครับผมตอนนี้ทางซูโฮแล้วก็ทางอัมมุดก็กำลังฝึกพิเศษประจำวันกันอยู่นั่นเอง ซึ่งอัมมุดนะผมก็ได้กล่าวชื่นชมทางซูโฮไปเลยว่าตอนแรกที่ทำการฝึกแบบนี้นะซูโฮนั้นยังใช้ skill พันธะกับทางเกรอยู่เลย แต่ครั้งนี้ซูโฮนั้นกลับทำได้ด้วยตัวเองแล้วซูโฮนั้นผมก็เลยบอกไปเลยว่า ถ้าวันไหนเขาไม่ได้ไม่ได้ฝึกละก็มันน่าจะรู้สึกคันเนื้อคันตัวไปหมดแต่ก็ขอบใจทางอัมมุดมากซึ่งเอซีนะผมก็ได้มองทางซูโฮแล้วผมเลยบอกไปเลยว่าช่วงที่ไม่ได้เจอนายน้อยนี่นะนายน้อยดูเหมือนจะเปลี่ยนไปทั้งร่างกายทั้งพลังเวทและรวมไปถึงบรรยากาศนั้นก็ดูเปลี่ยนไปด้วยซึ่งทางซูโฮนะผมก็ได้บอกกับเราพรรคพวกไปเลยครับผมว่าตอนนี้เขานั้นมีธุระไปข้างนอกเขานั้นต้องไปทำก่อน และซูโฮนะผมยังได้บอกไปอีกว่าช่วงนี้เนี่ยเขานั้นคงต้องยุ่งมากเลยเพราะว่าต้องไปเคลียร์ dungeon ประเภทสนามก่อน และภาพก็ได้ย้อนกลับไปนะครับผมเมื่อวานในตอนที่เขาเนี่ยได้คุยกับเหล่าผู้ใหญ่ระดับสูงในสมาคม hunter โดยทางซูโฮนะผมก็ได้เสนอไปเลยว่าเพื่อที่จะรับมือกับโรงงานผลิต Stardust เขานั้นจะทำการขอเคลียร์ dungeon ประเภทสนามในเกาหลีทั้งหมดซึ่งกิลด์อื่นๆนะผมก็ได้ทำการคัดค้านไปตามระเบียบแต่ซูโฮนะผมก็ได้ยื่นเงื่อนไขไปและรับปากว่าเดี๋ยวเขานั้นจะให้ความร่วมมือ และถ้าอยากจะทำตามเงื่อนไขนั้นให้สำเร็จแล้วก็เขานั้นจะเป็นที่ต้องขยันมากยิ่งขึ้น ซึ่งเอซิลกับเกรนะผมก็ได้พูดด้วยความดีใจไปเลยว่า ถ้างั้นนะก็เดี๋ยวพวกเธอนั้นจะช่วยนายน้อยด้วยพวกเรานั้นจะมีส่วนร่วมไหมซูโฮนะผมก็เลยบอกไปเลยว่า ถ้าเกิดว่าเขานั้นต้องการแล้วก็เดี๋ยวเขานั้นจะเรียกพวกเธออย่างแน่นอน และทางซูโฮผมก็ได้จากไปด้วยความเศร้าเสียใจนะผมของทั้งเกรแล้วก็ทางเอซิลโดย dungeon แรกที่มานะผมนั่นคือ dungeon สนาม rank D หรือก็คือทางคาจิซานนั่นเองซึ่งทางเบคมีโฮนะผมที่มาที่ dungeon นี้ด้วยเธอนั้นก็รู้สึกแปลกใจอยู่เลยว่าผู้ท่านประธานนั่นนะคิดอะไรกันอยู่ทำไมอยู่ๆก็โอนสิทธิ์การครอบครอง dungeon สนามทั้งหมดให้แก่คนคนเดียวทั้งที่รู้อยู่แล้วว่ามันน่าจะกระทบรายได้ของกิลขนาดไหนแท้ๆและ hunter ที่มีชื่อว่าซองซูโฮเนี่ยมันนั้นมีดีอะไรกันนักกันหนาและทางเบคบีโฮแล้วผมยังได้พูดอีกว่าขนาด dungeon สนาม rank D นี่นะยังไม่ยอมให้พวกเราที่เป็น rank A เข้าร่วมเลย แต่กลับเรียกคนมาเพื่อให้ครบจำนวนเท่านั้นเนี่ยนะซึ่งทาง hunter คนหนึ่งจาก Hunter Guild ผมที่มีชื่อว่าซองกีฮุน hunter rank A เขานั้นกลับพูดขึ้นมาว่าเขานั้นรู้สึกสนใจมากเลยนะ hunter ที่บอกว่าจะทำหน้าที่ทั้งลุยทั้งขุดทั้งเก็บด้วยตัวคนเดียวแบบนั้น ไม่คิดว่ามันน่าสนใจบ้างเหรอและทางเบคบีโฮแล้วผมก็ยังสบประมาทไปเลยว่ามันก็คงได้แต่ขี้โม้เท่านั้นแหละและเธอได้ผมยังได้คิดในใจไปเลยว่าทำไมคุณพ่อนั้นเอาแต่หมกมุ่นกับความทรงจำในโลกก่อนหน้า มันน่ามีอะไรอยู่อย่างนั้นเหรอซึ่งทางซองกีฮุนนะผมก็ได้คิดในใจไปเลยว่า hunter ที่ up level ได้งั้นเราลองมาลองเช็คดูหน่อยสิว่าสิ่งที่ทางคุณชเวจงอินพูดมาน่ะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าหลังจากนั้นเองผมทางเบคบีโฮแล้วก็ทางซองกีฮุนนั้นก็ได้รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนอะไรบางอย่าง ซึ่งพวกเขานะครับผมก็ได้คิดได้เลยว่าเดี๋ยวก่อนนะหรือว่า dungeon นั้นจะเคลียร์เสร็จแล้ว ยังไม่ทันได้ครบชั่วโมงเลยแท้ๆซึ่งทางซูโฮนะผมก็ได้กลับออกมาพร้อมกับกองทหารเงานะผมที่ได้นำแร่นะครับผมใน dungeon ออกมาด้วย และทันทีที่ซูโฮออกมานะผมก็เลยบอกไปเลยว่าไอการล่าบอสนั่นนะเขาใช้เวลาเพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละแต่สิ่งที่เขาเสียเวลาจริงก็คือการขุดหินเวทออกมาให้ได้มากที่สุดและซูโฮนะผมยังได้บอกอีกว่าวันนี้เขานั้นอยากจะแวะอีกสักสามแห่งงั้นเราไปที่ dungeon สนามถัดไปเลยแล้วกันซึ่งทางเบคบีโฮกับทางซองกีฮุนนะครับผมที่เห็นหินเวทจำนวนมากพวกเขานั้นก็คิดได้เลยว่าเดี๋ยวก่อนนะถึงจะเป็นแค่ dungeon rank D แต่ลุยเสร็จภายในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยนะไอหมอนี่มันเป็นใครกันแน่และแน่นอนครับผมการมา dungeon ในครั้งนี้นั้นอัครสาวกแห่งอิตาลีพักโดจินนั้นก็กำลังมองอยู่ด้วยเช่นเดียวกันตัดภาพไปที่ทางสมาคม hunter นะครับผมทางชเวจงอินนั้นก็ได้ถามกับทางเหล่า hunter คนอื่นๆนะครับผมไปว่าการที่พวกคุณนั้นทำการโอนสิทธิ์ dungeon สนามทั้งหมดที่กิลนั้นถือครองให้แก่คนคนเดียวนั่นน่ะมันน่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วอย่างนั้นเหรอเพราะว่า dungeon ประเภทสนามน่ะมันนั้นเปรียบเสมือนกับขุมเงินขุมทอง ที่เรานั้นสามารถเก็บเกี่ยวหินเวทและรวมไปถึงวัตถุดิบจาก monster ได้ไม่จำกัดแท้ๆแต่ทางเบคยุนโฮนะผมก็ได้พูดกับทางชเวจงอินไปเลยว่าสมแล้วที่เป็นทางคุณชเวจงอินสมแล้วที่เป็นเทพแห่งเงินตราแต่จะพูดได้ถูกก็คือว่าถ้าเกิดว่าโลกนั้นได้ถูกอิทาลิมทำลายจริงๆแล้วก็ dungeon ประเภทสนามหรือเงินทองอะไรมันก็ไร้ค่าแต่ทางชเวจงอินนะผมก็เลยบอกไปเลยว่ามันก็รู้สึกแปลกจริงๆนะเพราะว่าคนที่เห็นด้วยกับการโอนสิทธิ์ dungeon ประเภทสนามมากที่สุดกลับเป็นประธานกิลด์ที่ครอง dungeon ประเภทสนามมากที่สุดซะงั้นหรือว่าคงจะรู้สึกผิดหรือเปล่าซึ่งพวกเขาก็หมายถึงอิมแทกุลนั่นเองครับผมอิมแทกุลนะผมก็เลยบอกไปเลยว่าโรงงานผลิต Stardust นั้นก็ได้ถูกพบใน dungeon ประเภทสนามนี้ไม่ใช่หรือไงถ้ามันสามารถกำจัดยาปลุกพลังที่ทำให้อีมินซองกลายเป็นแบบนี้ได้ไม่ว่าอะไรแล้วก็เขานั้นก็ยอมทั้งนั้นแหละแต่ทางชเวจงอินนะผมยังได้พูดอีกว่าและถ้าเกิดเป็นกรณีที่เลวร้ายที่สุดที่ว่าเหล่าผู้ลุกรานจากต่างโลกนั้นดันมีพลังที่เท่ากับเหล่าสัตว์ประหลาดพวกนั้นล่ะพวกเราได้มีอะไรที่พอจะทำได้บ้างไหมซึ่งพวกเขานะครับผมก็ได้ถึงความทรงจำนะในช่วงเวลาที่พวกเขานั้นเผชิญหน้ากับเหล่าจักรพรรดินั่นเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งเบคยุนโฮนะครับผมที่เคยเผชิญหน้ากับทางจักรพรรดิเขี้ยวตัวต่อตัวมาแล้วแต่เขานั้นดันขวัญผวาจนไม่สามารถทำอะไรได้เลยแต่ทางประธานสมาคม hunter นะผมก็ได้พูดไปเลยว่าพวกคุณนั่นนะกำลังวิตกกังวลจนเกินไปและพวกคุณนั้นก็น่าจะรู้อยู่แล้วนี่นาว่านี่นั่นนะมันไม่ใช่สิ่งที่พวกเรานั้นจะหลีกเลี่ยงได้แต่ถ้าเป็นซูโฮแล้วก็จะต้องทำได้แน่และภาพนะผมก็จะตัดมาที่ช่วงเวลานะครับผมที่ซูโฮและผมได้มาประชุมร่วมกับทางประธานกิลด์และรวมไปถึงทางประธานสมาคม hunter เรื่องการขอยกเลิกการครอบครองสิทธิ์ dungeon ประเภทสนามนั่นเองโดยทางชเวจงอินนะผมก็เลยบอกไปเลยว่าถ้าเกิดว่าจะต้องทำอย่างนั้นแล้วก็กิลด์ต่างๆนั้นจะต้องต่อต้านออกมาอย่างรุนแรงอย่างแน่นอนและแถม hunter ที่ไม่มีความทรงจำจากชาติก่อนอย่างทางเบคมีโฮและทางพักโดจินก็คงจะไม่มีทางเชื่อเรื่องการลุกรานจากนอกโลกอย่างสนิทใจอย่างแน่นอนและการจะเกลี้ยกล่อมพวกเขานั้นคงไม่ใช่เรื่องง่ายๆแน่และในจังหวะนั้นเองผมทางประธานสมาคม hunter นั้นก็ได้พูดขึ้นมาเลยว่าเขานั้นพอจะมีวิธีเกลี้ยกล่อมพวกเขาอยู่วิธีหนึ่งนั่นก็คือเหล่า hunter ระดับชาติโทมัสอันเดแห่งสหรัฐอเมริกาลิวจือกังแห่งจีนซินทาร์พัชจันแห่งอินเดียพวกเขานั้นก็คือบุคคลที่มีพลังเทียบได้กับ hunter ของทั้งชาติและมี hunter นับไม่ถ้วนที่ได้รับอิทธิพลจากพลังของพวกเขาถ้าเกิดว่าซูโฮนั้นได้กลายเป็น hunter ระดับชาติหรือจะก้าวไปไกลกว่านั้นเขานั้นเชื่อว่าจะต้องมีอิทธิพลในการโน้มน้าวใจคนได้อย่างแน่นอนเมื่อเห็นดังนั้นเองผมซูโฮนั้นจะได้กัดฟันนะผมและพูดไปเลยว่างั้นต่อจากนี้ภายในหนึ่งเดือนเขาน่าจะกลายเป็น hunter ที่มีพลังมากพอที่จะพอเกลี้ยกล่อมให้ทุกคนฟังได้และตัดภาพมาในปัจจุบันนะครับผมทางอูจินซอนั้นยังได้พูดกับทางสามประธานกิลด์ใหญ่ของเกาหลีอีกว่าเพราะฉะนั้นตอนนี้แหละก็เรามาจดจ่อกับการต่อสู้ที่เราพอจะทำได้ดีกว่าหลังจากนั้นเองผมทางประธานสมาคม hunter อูจินซอนั้นจะได้ทำการเปิดประตูเข้ามาในห้องห้องหนึ่งซึ่งห้องห้องนี้ผมเต็มไปด้วยสมาชิกของกิลด์ต่างๆพวกเขานั้นก็ได้มาประชุมกันในห้องห้องเดียวแล้วก็ตัดภาพมาที่ทางซูโฮนะผมที่กำลังไล่เคลียร์นะครับผม dungeon ประเภทสนามต่างๆซึ่งก็ดูเหมือนกับว่าซูโฮนั้นสามารถกำจัดได้อย่างง่ายดายและหลังจากทำการเคลียร์ dungeon เสร็จแล้วผมซูโฮนั้นได้ทำการใช้พลังจงตื่นนะครับผมทำการสกัดเงาของเหล่า monster ที่เขานั้นได้กำจัดมาอีกด้วยซึ่งทางซงกีฮุนนะผมก็ได้ถามทางเบกมีโฮไปเลยว่าเออคุณเบกมีโฮสิ่งที่เรากำลังมองอยู่นี่นะเราไม่ได้ตาฝาดใช่ไหมซึ่งทางเบกมีโฮแล้วผมก็เลยบอกไปเลยว่าเธอนั่นนะก็อยากจะรู้เหมือนกันเพราะว่าภายในแค่สองวันนี้นั้น dungeon ประเภทสนามที่เคลียร์สำเร็จและทำการขุดสำเร็จแล้วก็คือ dungeon rank D สองแห่ง rank C สี่แห่ง rank B สองแห่งซึ่งทางซงกีฮุนนะผมก็เลยพูดไปเลยว่าการที่เขาเคลียร์คนเดียวนับว่าสุดยอดแล้วแต่ที่เหนือไปกว่านั้นก็คือทุกครั้งที่เคลียร์ dungeon ได้เขานั่นสัมผัสได้เลยว่าพลังเวทของทางซูโฮนั่นเพิ่มขึ้นจริงๆด้วยดูเหมือนกับว่าการที่ hunter สามารถ up level ได้นั้นจะเป็นเรื่องจริงและทางซูโฮผมยังได้คิดในใจไปเลยว่าค่าสถานะที่วัดได้ด้วยระดับพลังเวทก็คือ เอ็ม พี ยิ่งค่า เอ็ม พี หรือคือพลังเวทสูงขึ้น เขานั้นก็รู้สึกได้เลยว่าพลังเงานั้นจะสามารถใช้งานง่ายขึ้น และทางเบลูนะผมยังได้พูดอีกว่านายน้อยเขานั้นขออาสาช่วยท่านได้ไหม ให้ข้านั้นลองเปรียบเทียบพลังเวทของท่านกับ hunter พักโดจินคนนั้นดูไหมซึ่งทางซูโฮนะผมก็เลยบอกไปว่าไม่เป็นไร เพราะว่าตอนนี้นะเขานั้นก็พอจะรู้สึกบ้างแล้วซึ่งทางพักโดจินนะครับผมที่อยู่ด้านหลังซูโฮนั้นจะได้เหลือบไปมองเขาเล็กน้อยเหมือนกับว่าเขานั้นจะมีแผนการอะไรบางอย่างซูโฮนะผมได้กลับมาที่บ้าน แต่ก็ปรากฏว่านะผมได้มีใครบางคนกำลังรอต้อนรับเขาอยู่ ซึ่งคนที่รอต้อนรับเขานะครับผมนั่นก็คือทาง hunter ระดับ S ฮวางตงซูนั่นเอง ซึ่งทาง hunter ฮวางตงซูนะครับผมก็ได้ทำการหยิบรูปนะครับผมของครอบครัวทางซูโฮขึ้นมาดู และได้พูดไปเลยว่าน่าเสียดายจริงๆ ถ้าเกิดว่าครอบครัวแกมาถึงก่อนแล้วก็ ฉันก็คงจะทำให้พวกมันนั้นตกอยู่ในชะตากรรมเดียวกับฉันแท้ๆแต่ในที่สุดแกนั้นก็มาจนได้ซองซูโฮซึ่งสุดท้ายนี้ผมหากใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมเขียนคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผม donate มาได้ทางช่องทางตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยครับหรืออยากจะสนับสนุนช่องทางอื่นก็ใต้ description คลิปนี้ได้เลยนะครับและเดี๋ยวนี้ผม YouTube นั้นก็ยังมีช่องทางใหม่นะผมที่คุณนั้นสามารถสนับสนุนผมได้ เพียงให้คุณนะผมกดที่ลิงก์สินค้าของทาง Shopee ที่ผมนั้นได้แปะเอาไว้ และคุณนะผมก็จะก้าวเข้าสู่หน้าของ Shopee เลือกซื้อสินค้าอะไรก็ได้นะครับผมไม่จำเป็นที่ต้องเป็นสินค้าที่ผมได้ทำการแปะเอาไว้เท่านี้ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมไกลๆแล้ว ช่วงนี้ขอขายของเยอะหน่อยครับเพราะว่าจะหาทุนไปเดินงานสัปดาห์หนังสือ